โอ้ยโอ้คุณเภสัชกรครับสัญลักษณ์ Rx บนซองยาคืออะไรอะครับ สงสัยจังเลย
Rx ย่อมาจากคำว่า Recipe มาจากภาษาละติน
คำว่า recipe แปลว่า to take หรือจงเอา ซึ่งแปลว่าจงปรุงยาตามสูตรนี้ให้กับผู้ป่วย แล้วรู้หรือเปล่าว่าใครเป็นคนเริ่มเรียกว่า Rx
ในสมัยก่อนวิชาทางการแพทย์ยังไม่เจริญก้าวหน้า ผู้ป่วยจึงมีโอกาสเสียชีวิตมากกว่า ความเชื่อเกี่ยวกับเทพเจ้าจึงมีส่วนเกี่ยวข้องในการรักษาโรค และภาพที่เป็นที่รู้จักกันดีในชื่อ Eye of Horus ตาข้างซ้ายมองพระจันทร์ ส่วนข้างขวามองพระอาทิตย์
เป็นสัญลักษณ์ของชาวอียิปต์โบราณที่ช่วยปัดเป่าความโชคร้ายและโรคภัยไข้เจ็บได้ เปรียบเสมือนการเปิดดวงตาให้เภสัชกรให้มีความรู้ด้านการปรุงยา
ส่วนอีกความเชื่อหนึ่งเชื่อว่าเป็นสัญลักษณ์ของเทพจูปิเตอร์
Meet Jupiter, the king of gods, just like Zeus in Greek mythology.
ซึ่งเป็นประมุขของเทพเจ้า และยังเป็นเทพเจ้าแห่งการบำบัดรักษาโรคของชาวโรมัน ซึ่งก็เชื่อกันว่าการรักษาโรคจะได้ผลดีผ่านการสวดวิงวอนขอพรต่อเทพเจ้านั่นเอง
และทั้งหมดนี้คือความหมายและที่มาของสัญลักษณ์ Rx
หายสงสัยแล้วใช่ไหมว่าทำไมถึงต้องอยู่บนใบสั่งยา ถ้าอย่างนั้นโอกาสหน้าเราเจอกันใหม่
บ๊ายบาย